สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูชานมไข่มุก ทั้งสูตรเย็นแล้วก็สูตรปั่นเลยค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกับการต้มไข่มุกจิ่วเฟิ่นเหนียวนุ่มหนึบสีดำเงาวิบวับน่ากิน เตรียมชากันก่อนใช้ใบชาจิ่วเฟิ่นเป็นชา Assam แท้ 100%ตำรับแท้ๆสไตล์ไต้หวันหอมเข้มคุ้มค่าหลังซองมีวิธีชงให้อันนี้จะเป็นสูตรสำหรับพร้อมเทขายได้เลย แต่วันนี้เราจะทำสูตรต้มเบสชาเพียวๆกันจ้า ลักษณะใบชาเป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมมากๆ สามารถใช้กับเครื่องชงเอสเปรสโซ่ก็ได้นะชั่งน้ำหนักชาก่อนจ้า เราจะใช้ชา Assam จิ่วเฟิ่นที่ 40 กรัม ถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณ 8 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ถ้าทำขายก็ใช้เครื่องเถอะ รสชาติจะได้ชัวร์มาตรฐาน น้ำร้อน 1,000 ml หรือ 1 ลิตรจ้ะ เทราดให้ทั่วๆใบชา คนผสมใบชาและน้ำร้อนเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาอบชาเอาไว้ 20 นาทีเลยค่ะ เพื่อความเข้มข้น หลังจาก 20 นาทีผ่านไปใบชาจิ่วเฟิ่นก็จะอิ่มน้ำเต็มที่แล้วนะคะ ให้เราเทผ่านถุงกรองชา สำหรับใบชา Assam จิ่วเฟิ่นไม่ต้องบีบเค้นถุงกรองชาเลยนะคะ เดี๋ยวจะฝาดเกินไป ยกถุงกรองขึ้นมาเฉยๆค่ะ ให้ได้น้ำชาที่ 875 ml เรียบร้อยพร้อมชงจ้า หรือใครจะเอาไปใส่ในถังพักชาก็ได้ มาต้มไข่มุกต่อ ใช้ไข่มุกจิ่วเฟิ่นไข่มุกเม็ดกลมๆเรียงตัวสวยงามก่อนใช้ให้เรากดๆหรือว่าบี้ๆถุงนิดนึงแต่ไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวไข่มุกแตกหมด ให้เขาแยกตัวออกจากกันเล็กน้อยจากการซีลสูญญากาศมาชั่งน้ำหนักไข่มุกอยู่ที่ 200 กรัม หรือใครจะต้มหมดถุงก็ได้นะคะ ถ้าใช้เยอะน้ำเราจะใช้มากกว่าไข่มุกปริมาณ 5-6 เท่านะคะ สูตรนี้ลี่ก็จะเทน้ำที่ 1,200 ml ค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟแรงสุดแล้วก็ปิดฝาค่ะ ขั้นตอนนี้ห้ามใส่ไข่มุกเด็ดขาด เราจะต้องรอให้น้ำเดือดแบบเดือดจัดๆที่สุดฟองปุดๆแบบนี้ก่อนนะคะ ถึงค่อยเทไข่มุกลงไปค่ะ ช่วงแรกน้องเขาจะยังบอบบางอยู่นะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้อิ่มน้ำ ค่อยๆเทมุกลงไปเบาๆ จากนั้นเราก็ค่อยๆคนเขานะคะ ให้ขึ้นมาลอยตัวเหนือผิวน้ำค่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งคนแรงนะจ๊ะ สักพักหนึ่งพอน้องมุกจิ่วเฟิ่นของเราเขาลอยตัวแบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถปรับลดไฟลงไปที่ไฟกลาง หรือไฟกลางค่อนไปทางอ่อนได้ค่ะ มันคนเป็นระยะค่ะ ถ้าเกิดเราใส่น้ำเยอะประมาณ 5-6 เท่าเนี่ย เราจะไม่ต้องคนบ่อยมาก เนื่องจากว่าจะมีพื้นที่มากพอให้มุกลอยตัวนะคะ อันนี้คือผ่านไป 5 นาที สีของมุกก็จะเริ่มเข้มขึ้นนะคะ ผ่านไป 15 นาทีค่ะ สังเกตว่าสีของน้ำที่ต้มไข่มุกเขาก็จะเริ่มเข้มขึ้นแล้วนะ และนี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงจ้า ครบเวลาแล้วน้ำเขาก็จะเริ่มแห้งลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะคะ ให้เราปิดไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้มุกจิ๋วเฟิ่นเราก็จะหนึบเหนียวมาก แล้วก็จะมีสีดำเงางามแบบนี้ค่ะ และเพื่อเพิ่มความนุ่มให้กับมุกเราก็จะปิดฝาอบมุกทิ้งไว้แบบนี้เลยครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็เปิดฝาหม้อออกแล้วก็เอาไข่มุกไปล้างได้เลยจ้า ก็จะได้ไข่มุกจิ่วเฟิ่นเม็ดกลมโตใสๆที่ได้ความนุ่มเคี้ยวหนึบหนับหอมคาราเมล จากนั้นเราก็จะเพิ่มความหวานให้ไข่มุก ถ้าใครประหยัดต้นทุนก็อาจจะใส่น้ำตาลทราย แต่ข้อเสียคือจะทำให้มุกแข็งขึ้น ดังนั้นเราก็จะใส่น้ำเชื่อมลงไป 30 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้ง 10 ml น้ำผึ้งเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้ไข่มุกที่เราต้มเสร็จแล้วเนี่ยพอมาตักพักไว้ในหม้อ เขาจะมีความนุ่มอยู่ตัวตลอดเวลาค่ะ ถามว่าใช้น้ำผึ้งแทนน้ำเชื่อมเลยได้ไหม ได้นะจ๊ะ แต่ว่าต้นทุนมันสูง เราก็เลยเอามาผสมกันค่ะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สูตรแต่ละคนนะมาเริ่มชงชากันดีกว่า สูตรที่ 1 สูตรไต้หวันนะจ๊ะ เราจะใช้น้ำชาที่ 120 ml ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเชื่อม 25 ml นะคะ และเติมนมข้นจืด 25 ml เช่นกันค่ะ คนส่วนผสมทั้ง 3 อย่างให้ละลายเข้ากันดี สูตรนี้รสชาก็จะเข้มชัดนะคะ และมาต่อกันที่สูตร 2 ค่ะ สูตรนี้เอาใจไทยสไตล์นะคะ เทน้ำชาอยู่ที่ 120 ml ตามด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะพอจ้ะ และครีมเทียมอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อความหวานมัน จากนั้นก็คนผสมน้ำตาลครีมเทียม และที่ขาดไม่ได้คือนมข้นหวาน 20 ml นมข้นจืด 15 ml เราต้องยอมรับนะคะว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะติดรสชาตินมข้นหวานเราก็ทำหวานมันไปเลยจากแก้วนี้ ใส่ไข่มุกแก้วละ 1 ตักค่ะ จากนั้นก็ตักน้ำแข็งเต็มแก้ว 16 ออนซ์ สูตรนี้คือสูตร 1 ชาไต้หวันแบบใส่น้ำเชื่อมนะคะ ส่วนแก้วนี้คือสูตร 2 ค่ะ ชาไต้หวันแบบใส่นมข้นหวาน เดี๋ยวมาเทียบให้ดูชัดๆ แก้วแรกก็จะสีชาเข้มกว่าแก้ว 2 นะคะ แต่ถ้าดูแยกกันก็อาจจะไม่ต่างเท่าไหร่ แต่รสชาติต่างกันแน่นอน ลูกค้าร้านเราเขาชอบแบบไหนก็เลือกชงสไตล์นั้นได้เลยค่ะต่อกันที่สูตรปั่น น้ำชา 120 ml ใส่น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆค่ะ ครีมเทียมครึ่งช้อนโต๊ะพอจ้า สูตรปั่นแนะนำให้ใส่น้ำตาลมากกว่าน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อควบคุมปริมาณของเหลวปั่นออกมาจะได้ไม่เหลวเกินไป นมข้นหวาน 25 ml และนมข้นจืด 20 ml ค่ะผสมทุกอย่างเข้ากันน้ำแข็งแก้ว 16 ออนซ์ 1 แก้วครึ่งนะคะ หรือ 1 แก้วพูนๆก็ได้ถ้าเราชอบเข้มมาก เทน้ำชานมแล้วก็เอาไปปั่นให้ละเอียดจ้า เทใส่แก้วที่เราตักไข่มุกเตรียมไว้แล้ว 1 ตักนะคะ ข้อดีของสูตรปั่นคือละลายชานะคะ สามารถดูได้นานค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากได้เน้นความเข้มข้นสูตรเย็นก็จะเข้มกว่า สูตรปั่นจะออกแนวรสชาติกลมกล่อมมากกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อย 3 แก้วค่ะ ใครชอบรสชาติชาไต้หวันเข้มนำรสหวานกลางแล้วก็มันน้อยที่สุด ทำแบบแก้วแรกเลยไม่ผิดหวังนะจ๊ะ รสชาติชาและกลิ่นหอมชาคือชัดเจนมากๆ สูตร 2 สำหรับคนชอบชานมแบบหวานมัน รสชาไต้หวันก็ยังเข้มข้นอยู่ แต่รสหวานรสมันก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ สายนมข้นหวานถูกใจสิ่งนี้ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนสูตร 3 แบบปั่นเหมาะสำหรับคนที่อยากกินนานๆ ได้รสชากลมกล่อมรสหวานรสมันกลางๆกำลังดีค่ะกินคู่กับไข่มุกจิ๋วเฟิ่นเม็ดกลมขนาดพอดีคำ เคี้ยวสนุกเหนียวหนึบหนับหอมคาราเมล จิ่วเฟิ่นใบชา Assam และจิ่วเฟิ่นเม็ดไข่มุกหาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องดื่มเบเกอรี่ทั่วประเทศ หรือสายช็อปออนไลน์ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Dreamy Official Store ใน Shopee และ Lazada ไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจ Dreamy เลยจ้า ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน